สวัสดีครับผมมาทำคลิปนะครับ ผมจะบอกว่าล้อ คาร์บอนผม ยี่ห้อซูเปอร์ทีมนะครับ นี่คือลวดลายของโลโก้เก่า แต่ว่าผม ใช้สติกเกอร์ คัมปัก คัมปัน โยโร โบล่าวันนะครับ มาปะทับไว้ ทีนี้เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อน ผมโดน นักปั่นมาจากข้างทางหลัง ผมไม่รู้ว่าเขามานะครับ แล้วเขาก็มาจี้ตูด ผมรู้เรื่องนี้ก็ตอนเมื่อ เหมือนจะมีอะไรมาเบียดล้อผมข้างหลัง แล้วก็นี่คือรอยเบียด นะครับ ดีนะที่ว่ามีสติกเกอร์ปะอยู่ ผมจะบอกว่าข้อดีของสติกเกอร์นี้คือ มันช่วยป้องกันไม่ให้ผิวคาร์บอนเนี่ยเป็นรอย เพราะไม่งั้นน่ะ มันจะถึงผิวคาร์บอน มันก็เสียดายนะ แล้วก็เราขี่อยู่เอง แต่ว่าเขามาจี้หลังเราเป็นนักปั่นที่ยังปั่นไม่เก่งพอ ก็ไม่ว่าเขาแล้วครับ และ ผมก็นึกว่าตอนที่เกิดเสียงอะคือยางผมรั่ว จริงๆแล้วไม่ใช่ เขามาเบียดหลังผมแล้วเขาก็ล้ม ได้ยินเสียงดังโครมตามมา ผมก็เลย เอ๊ะ มันใส่ไม่ใช่ยางเรารั่วละ เขามาเบียด เบียดปุ๊บก็เนี่ยเลย สติกเกอร์ก็เลยเป็นรอยอย่างเนี้ย จะให้ดูนะครับ แล้วก็พอดีว่า ตอนที่เราทำสติกเกอร์มาเนี่ย ที่ร้านจิรเมธมีสติกเกอร์สำรองมาให้ นี่เลย ก็ดีเลยว่าเอามา สำรองแปะเลย ร้านจิรเมธนะฮะ ช่างจ๋าเขาทำมาไว้เขาให้สำรองมาด้วย ก็โอเคเลย ขอบคุณเขามากเลยที่ให้สติกเกอร์มาเผื่อ พวกกันนะ ก็ทำมาเผื่ออยู่แล้ว จะบอกว่าข้อดีของสติกเกอร์แปะขอบล้อก็คือช่วยป้องกันรอยนะ จะมีรอยหินดีดหินอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่คงกันแตกขนาดแบบว่ารถชนกันคงไม่ได้ แต่ว่าการรอยขูดขีด เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยมันเป็นรอยนะ รอยล้อยางของอีกคันนึงมาสี มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ร้านจิรเมธสั่งเขาพิมพ์ได้ มีหลายลวดลายเลย จะเอาแบบไหนก็ได้ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ